สนับสนุนศูนย์หนึ่งหกรับแจ้ง มีเหตุเพลิงไหม้มีเหตุเพลิงไหม้ รับแจ้งช่วงนี้กำลังลุกลามเข้า บ้านเรือนประชาชน ยี่สิบหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เอาเขาไม่ได้แจ้ง ผมดักมาเฉยๆได้เลย
ชนเสา บักหน่อยบักหน้าค่ะ
อ๋อชนหนูแล้วมั้ง
มันมันตอบหูอย่างมัน
สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่ เออ ไม่ถึง
โทรหาญาติเขาขับญาติ พี่รบกวนติดต่อญาติเขาไปเด้อไป
เครื่องนี้ก็ไม่น่าถึงมั้ง โมโตใครเนี่ย
อามช่วยหน่อยดิ
พี่เอ็ม เข้าไม่ได้สิ
เออไม่ไม่แจ้งหรอก
หาแม่หาแม่ที่เลย
เอาเก๊กาเขาอีกเอื้อยนี่
เอ้าเอื้อยกันร้อยลัดเขามาอยู่พอดีนะคะเอื้อยก็มาจากเฮ็ดงานเอื้อยก็มาสิไปเนาะ
พี่พี่ถอยถอยมาทางนี้หนูน่ะ พี่เอ้ย มาดิ ไปกดเงินมาเงินอยู่ครบบ่ล่ะ กดกดเงินมา
กดเงินมา แจ้งเราเตรียมมามาเจอมอไซค์ทั้งหน้าล้มมอไซค์เขาตัว อะไรเงี้ยส่วนมอไซค์ไปไงเนาะมาจะหาหมออย่างนี้เราก็เราก็จอดเบิ่งที่แรกนะต้นเรา
เอารถมันมาที่ที่แซงโอ้ก็เลยบอก
รถสวนมา หมอก็เลยหักหลบตัว เนี่ยต้นรถไป แจ้งมาแล้วรถมอไซค์เขาต้นเสาไฟอยู่นะ
ใช้ อี บี ก็ได้มั้งพี่
เรียนใหม่ไหม
มี
ไม่ต้องก็ได้เก่าเลย
โอ้ยหมานี่ก็ได้
เสื้อตัวเล็กกว่าตัวเว้ยใส่ได้
จะเป็นกู้ภัยบ่
ที่ร้อยก็รถทุกขึ้นไหม
ไอ ไอเจียนหนูมาจับไปไปหายก
เรียบร้อย
เอาจากประมาณแล้ว
เขาเรียกว่าเอาคืน เอาบัตร
ทะเบียน
คืออย่างมีบัตรมีอย่างมันเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเลย เอาไปแน่
ขออนุญาตสัจจาห้าสิบหนึ่งสี่
เห็นรถดังมากเลยแต่เตี้ยงรถยับมาก
ไปเราเข้าบ้านดีกว่ามาไป มาเลยไปเราเข้าบ้านดีกว่า เห็นไหม ไปเข้าไปแล้วเลย
จิตดาน้อยสำเนียง ไม่ว่า
เอาเข้าไปเรื่อย
ยัด
พ่อเขาอุปกรณ์ให้เขาเนี่ยเกิดก็หมวกเก็บไปให้เขาเขาเอาดอก
ถุงเนี่ยถุงใส่
เออดีละก็เอาไว้เขาเดือดร้อนเนี่ย
เอาไอ้ เทปมาก็ได้มีไหม คนเอาเทปเทปมาหน่อยคน
ข้างในไอ้
เอออะไรตอนรัดมันเออ
เออ
มันก็อยู่แล้ว อะไรก็เรียกอยู่เลย
ขับเทียบคือเนาะไอ้
เออ
กูจะตายแล้วกูเป็นลม
เลยวัดบ้านนาไป
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมถาม
ยี่สิบหนึ่งศูนย์ห้า
สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่
ห้าสิบหนึ่งสี่
สัจจารถนอกเขตคันใดออกมาครับผม
ยี่สิบหนึ่งศูนย์หก
โอ้
ไปไปออกมา
มีรถนอกเขตออกมาอยู่เขาแจ้งวางยานี่แต่ผมบ่หัวคันใดวิทยุผมบ่ฮอด ไอ้ถามรถ
ไปยันว่าหกสัจจาสัจจาห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด
อ่านอกเขตคันใดครับยี่สิบห้าที่เกิดเหตุ
พยาบาลศูนย์สามยี่สิบห้าเวลานี้เจ็ด
ห้าศูนย์แปดจะขออนุญาตถ่ายเทนะครับจะขออนุญาตถ่ายเทช่วงนี้ นำผู้บาดเจ็บ on spider board ทำการดามขาเรียบร้อย
เอ้ยดำเนินการออกมาเลยเป็น
รับทราบครับ
เคลื่อนย้ายแจ้งศูนย์รับทราบอีกหนึ่งครั้ง
รับทราบครับ
ยี่สิบหนึ่งศูนย์ งานสายสองศูนย์สาม
พี่ต้อย ฝากฝากร่างโคก เดี๋ยวใส่รถสลิงครับ ไปเดี๋ยวยกขึ้นหลังรถเลยก็ได้ มามาช่วยกัน
ยกได้ครับยกซ้ายเลย อ่าพร้อมหนึ่งสองสามยก
ตังในกระเป๋านี่ตังกระเป๋า
มาจับงูกับเขาด้วยเหรอ
อย่างพ่อก็เรา
มาเขาก็เห็นตอนลงบอกจะมาหมด